สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ ถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นแรกนะครับที่มาจากค่าย Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับหรือว่า GWM ครับ ก็ รอกันมานานพอสมควร ต้องบอกว่าแบรนด์เนี่ยนะครับคือยี่ห้อของเขาก็คือ Haval นะครับ H A V A L Haval รุ่น เอช ซิก นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ที่เป็นแบบ เอส ยู วี นะเป็นรถยนต์ไฮบริด เอส ยู วี ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาลองขับ ต้องบอกว่า ประมาณสักเกือบสองสัปดาห์เนี่ย สิ่งที่สิ่งที่ค้นพบก่อน สิ่งที่ผมค้นพบเลยคือ ถูกใจผมนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบแหมมันไม่ดีเอาว่าถูกใจผม ในฐานะของคนที่ชอบรถสไตล์ เอส ยู วี อยู่แล้วเพราะว่าผมมีครอบครัวนะครับ มีไปไหนมีภรรยามีลูกแล้วก็มีพี่เลี้ยงลูกไปด้วยบางทีมีคุณพ่อคุณแม่ผมไปด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะชอบรถสไตล์ เอส ยู วี เพราะผมว่ารถ เอส ยู วี เนี่ยมันจุดเด่นเลยคืออเนกประสงค์ทัศนวิสัยดีโล่งโปร่งนั่งสบาย ซึ่งเจ้า Haval เอช ซิก คันนี้เนี่ย ก็ได้อย่างนั้นครับ ทัศนวิสัยโล่งโปร่งสบายนะครับแล้วห้องโดยสารกว้างขวางใหญ่โตดีนั่งได้แบบเหลือๆเลยว่าอย่างนี้ดีกว่า นะครับ สิ่งถัดมาก็คือเรื่องของดีไซน์ก็เป็นความกล้านะผมใช้ว่าเป็นความกล้าของ Haval คือดีไซน์ภายนอกภายในที่มันสวยงามเนี่ยมันมีบางจุดที่ต้องยอมรับว่ากล้าจริงๆนะครับเช่น ด้านในที่เห็นเป็นสี rose gold อย่างเงี้ยตัวนี้เป็นรุ่น Ultra นะครับคือเป็นรุ่นตัวท็อป การที่ดีไซน์ภายในเป็นสี rose gold เนี่ยสมมุติสมมุติผมบอกว่ากล้าเพราะอะไร เกิดคนที่ใส่เครื่องประดับใส่แหวน หรือว่าอะไรไปเกี่ยวโดนเข้า ในระยะยาวอาจจะต้องมีความกังวลเรื่อง เป็นริ้วเป็นรอยถลอกปอกเปิกอย่างนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าเขาดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันถูกใจไว้ก่อน นะ อีกอันหนึ่งก็คือ อารมณ์แบบว่ากล้าที่จะทำให้มันต่าง คือจะเห็นว่าปุ่มโหมดการขับขี่อะไรตรงนี้แทบจะไม่มีเหลือเลย เขายกทุกอย่างใส่ทุกอย่างเข้าไปไว้อยู่ในจอ นะครับ ในจอตัวนี้จะถูกใส่ทุกอย่างเข้าไป ให้ ระบบการทำงานทุกอย่างต้องไปสั่งงานผ่านอยู่ในจอ เพราะนั้นเนี่ย อาจจะระหว่างขับขี่เนี่ยถ้าต้องการปรับโหมดหรืออะไรเงี้ยยุ่งยากพอสมควร แต่ว่าไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่ นะครับ อีกอย่างที่ผมไม่ถูกใจนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ถูกใจเลยคือคือนุ่มนุ่มจนยวบไปหน่อย คือรถคันใหญ่ นะครับ แล้วก็เป็น เอ่อไฮบริดด้วย สองร้อย กว่าแรงม้าเนี่ย ก็ต้องถือว่ากำลังเยอะพอสมควร แต่ว่าทำช่วงล่างมานุ่มอาจจะคำนึงถึงเรื่องของการโดยสารแบบ เป็นครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าช่วงล่างนุ่มไปหน่อย แต่ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจัดการพื้นที่ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งดีที่ผมชอบ คือการจัดการพื้นที่เนี่ยพื้นที่วางเท้าพื้นที่เหนือศีรษะ นะครับ มันสอดคล้องกับดีไซน์ที่เป็นเอ่อ ซันรูฟนะครับ มีม่านม่านไฟฟ้าอย่างเงี้ย คือผมว่าการจัดการพื้นที่ค่อนข้างจะนั่งได้สะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องถือว่าให้มาเยอะ นะ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วย อันนี้ช่วยได้เยอะ มีทั้งหลากหลายรูปแบบจอดขนานอย่างนี้ จอดเข้าซอง จอดทะแยงเป็นก้างปลานะ สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลยว่าต้องการแบบไหน ก็ จัดได้ว่าเป็น รถที่ มี มีความน่าสนใจนะครับ ในแง่ต่างๆที่ผมได้บอกไป แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อาจจะต้องดูว่าจะมีการปรับปรุงหรือว่ามีการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเรื่องของ โชว์รูมศูนย์บริการอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เริ่มมีมากขึ้น แล้วก็ต้องต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของรูปแบบใหม่ คือพยายามจะ พุชพยายามจะดันให้ลูกค้าเข้าไปจองออนไลน์ จะเข้าไป service ผ่านระบบออนไลน์ต่างๆ อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจเขา แต่ว่าด้วยตัวรถของ Haval เอช หก เองเนี่ย ผมว่าก็น่าสนใจอยู่ครับ ถัดมาคือเรื่องของดีไซน์ มีดีไซน์แบบเนี้ย กระจังหน้าเงาๆแบบเนี้ย แต่ผมบอกเลยนะ เวลาล้างเช็ดถูทำความสะอาดเนี่ยยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเอาสวยงามไฟหน้านะครับ สวยงามดี มีไฟตัดหมอกรองรับมา กระจังหน้ารวมไปถึงลิ้นกันชนด้านล่าง ได้อารมณ์ของความสปอร์ตตามมาด้วยนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยจะเห็นว่ามีสัน curve แบบนี้ คือต้องบอกว่าเขาขายดีในประเทศจีนนะ ด้วยความที่ผมว่าพื้นที่ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางใหญ่โต แล้วก็ดีไซน์สวยงาม รวมถึงเรื่องของสมรรถนะต่างๆนะครับ ยางนะครับที่ติดรถมาให้เนี่ยเป็น สองสองห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า กระจกมองข้าง ของ Haval เอช หก คันนี้นะครับ มีกล้องฝังอยู่ตรงนี้ด้วย อีกอย่างที่ดีเลยคือรถคันนี้มีระบบ อันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปเป็น Ultra มีระบบช่วยจอด เพราะฉะนั้นก็จะเห็นกล้องมองรอบคันเลย เวลาจะหักพวงมาลัยเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะขึ้นเป็นรูปรถให้เห็นเลยนะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ ผมเปิดฝาท้ายให้ดูพื้นที่เก็บสัมภาระ เยอะอยู่ เยอะอยู่ พื้นที่ค่อนข้างโอเค แต่ไม่ลึกไม่ลึกเพราะว่ามีแผ่นนี้ นะครับ มันจะมีตัวเรื่องของกันตรงนี้และเก็บอุปกรณ์ช่วยฉุกเฉินนะครับ พวกปั๊มลมพวกตาสามเหลี่ยม แล้วก็ที่ขันที่ลากอะไรต่างๆ เหล่านี้รวมถึงแบตเตอรี่อยู่ในนี้ ล้านสองแสนกว่าบาทนะครับสำหรับ Haval เอช หก คันนี้เนี่ยต้องถือว่าน่าสนใจอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบสิ่งที่ถูกใจไม่ถูกใจของผมคืออะไรแต่ต้องยอมรับว่ามาเพิ่มทางเลือกสำหรับตลาดรถยนต์ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์ที่โดยเฉพาะยิ่งเจาะไปกลุ่มคนที่มีครอบครัวอยากจะได้รถหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ในวงกว้างๆในหลายๆด้านแบบนี้ก็ลองไปดูได้นะครับท้ายที่สุดอยากให้ลองขับดูก่อนคือผมเลือกแบบนี้ผมชอบแบบนี้ นะครับแต่ อยากจะให้ลองขับดูก่อนเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ขับรถเร็วเหมือนผมคุณอาจจะไม่ได้อยากใช้งานเหมือนผมผมเพียงแต่นำเสนอในมุมที่เอามาลองขับเอามาลองใช้งานแล้วก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้ ยังไงต้องลองดูด้วยตัวเองครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ